รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Uchannel ทีวีมหาวิทยาลัยภูมิใจเสนอ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Campus TV รายการดีๆที่รวบรวมโชว์สุดพิเศษและทุกกิจกรรมสร้างสรรค์จากทั่วฟ้าเมืองไทยมาไว้ที่นี่ที่เดียว Campus TV สนับสนุนโดย
แบรนด์วีไลท์ซุปไก่สกัดรสชาติใหม่หอม อร่อยไลค์เลยแบรนด์วีไลท์
I've been looking for love.
เดิมเดิมกาแฟคอฟฟี่พลัสจากเนเจอร์กิฟ
ช่วง Campus Show วันนี้น้องๆจากมหาวิทยาลัยรังสิตมีที่เด็ดจากละครเวทีที่พวกเขามาเล่นโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูกัน และในช่วง Campus Tour จะพาเพื่อนๆไปมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญกับงาน Activity Day วันของคนรักกิจกรรม ช่วง Campus Show สนับสนุนโดย
แบรนด์วีไลท์ซุปไก่สกัดรสชาติใหม่ หอม อร่อยไลค์เลยแบรนด์วีไลท์
และตอนนี้ Campus TV ก็มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตแล้วครับ เพราะได้ข่าวว่าวันนี้จะมีโชว์เป็นละครเวทีถึง 2 เรื่อง 2 รส ละครเวทีของเยาวชน คนรุ่นใหม่ จะตื่นเต้นพิศวาสหักเหลี่ยมโหดขนาดไหน ต้องมาติดตามกันนะครับ
น้ำใจ ที่รัฐดูแค่ว่าเป็นความขี้โกง
ก็ถ้าพ่อพินโกงให้แนบเนียนกว่านี้ เราสองคนก็คงไม่ลำบากแบบนี้หรอก
เอาสิ จะตบพิมพ์ไม่ทันทุกวันก็เอาเลย
พินท้ารัฐเหรอ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวพระเอกอะค่ะเป็นนักเรียนทุนที่เป็นนักเรียนทุนมาตลอดชีวิตที่บ้านฐานะค่อนข้างที่จะยากจน แล้วตัวนางเอกจะเป็นทายาทนักการเมือง แต่ผู้ชายอะได้มาเรียนที่ลอนดอนเนี่ยระหว่างที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์หรู อยู่ๆพ่อของนางเอกเขาก็หยุดส่งเงินมา ก็เลยทำให้ไม่มีเงินใช้ แล้วตัวพระเอกด้วย การที่กำลังจะจบอะค่ะ มีปัญหากับที่ปรึกษาก็เลยทำให้มาลงตรงนางเอกทั้งหมด จากที่นางเอกโดนทำทุกอย่างก็เลยทำให้เกิดความแค้นด้วยการที่พระเอกเขาว่าพ่อนางเอกด้วย น่าสนใจตรงที่ว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่เคยคิดที่จะทำร้ายผู้ชายเหมือนกับบูชาความรัก แต่ผู้ชายกลับทำลายมันทุกอย่าง
ชื่อเข่งครับ รับบทเป็นสลัดในเรื่องแผนพิศวาสครับ สลัดเป็นคนอารมณ์ร้อนครับ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า จะเก็บเป็นคนชอบเก็บความรู้สึก จากคนภายนอก แล้วก็มาลงที่แฟนตัวเองก็คือพินเนี่ยครับ จริงๆ ลึกๆแล้วก็เป็นคนที่รักแฟนเนี่ยแหละครับ ก็เหมือนกับหนุ่มสาวเนี่ยแหละ แต่ว่าการแสดงออกของเขาเนี่ยมันตรงกันข้ามกับความรู้สึกแล้วก็ความคิดของเขาตลอด สนุกครับ น่าสนใจตรงที่แบบว่ามันยากตรงที่แบบว่ามันดูเผินๆแล้วเหมือนกับเรื่องคนทะเลาะกันธรรมดา แต่จริงๆแล้วแบบคำพูดเนี่ยมันมี subtext มันมีนัยยะแฝงตลอดทุกคำพูด มันเหนื่อยที่จะต้องใส่เน้นสื่อตรงนี้ออกไปให้คนดูให้เขารู้สึกได้อย่างเงี้ยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อฟ้าค่ะ รับบทเป็นพินค่ะ เป็นคุณหนูค่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมามีแต่คนทำนู่นทำนี่ให้ตลอด พอเวลามาอยู่กับแฟนที่ลอนดอนก็ ทำอะไรไม่ค่อยเป็น แต่ก็พยายามทำให้เขามีความสุขที่สุดนะคะ รัฐ คุณว่าพ่อพินอีกแล้วนะ คุณคิดว่าคุณเก่งเลิศเลยนักเหรอ ถึงได้มองใครต่อใครต่ำกว่าคุณไปหมด มันเป็นแง่อยากให้ผู้ชายดูว่าผู้หญิงก็ทนเพราะรักอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำกับเรามากเกินไปเราก็อดทนไม่ไหว ก็ อาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับคุณก็ได้
ละครเรื่องนี้จะสนุกแล้วก็ตื่นเต้นยังไง
ดูไว้นะคะผู้ชาย และอย่าคิดว่าตัวเองอะสำคัญ
ไปดูกันครับ พ่อพินก็เลยกลายเป็นนายกพลัดถิ่นหนีหัวซุกหัวซุนอยู่นอกบ้านเกิด ปล่อยให้ครอบครัวลำบากเพราะเงินทุกบาททุกสตางค์ถูกอายัด มีหน้าล่ะ ทำไมพวกเขาถึงลอยแพพินไว้ที่นี่
พินไม่มีที่ไปแล้ว พินมีแค่รักคนเดียวที่พินจะพึ่งได้
พินก็เลยเกาะรัดอย่างกับปิงดูดเลือด
รักคิดแบบนี้กับพินเหรอ
ก็ถ้าพ่อพินโกงให้แนบเนียนกว่านี้ เราสองคนก็คงไม่ลำบากแบบนี้หรอก
รัฐว่าพ่อพินอีกแล้วนะ รัฐคิดว่ารัฐเก่งเลิศเลยนักเหรอ ถึงได้มองใครต่อใครต่ำกว่ารัฐไปหมด
แน่นอนสิ รัฐเป็นเด็กนักเรียนทุนรัฐบาลไทยนะ ทันทีที่รัฐเรียนจบ จะมีตำแหน่งใหญ่ที่รัฐบาลไทยเตรียมรอให้รัฐอยู่แล้ว ดีนะ ที่วงการศึกษา ไม่ข้องเกี่ยวกับรัฐบาลไหน ต่อให้ใครเป็นรัฐบาล สวัสดิการของรัฐก็ยังเหมือนเดิม
แต่รัฐได้ทุนนี้ตอนที่พ่อพินเป็นนายก
แล้วไง รัฐสอบได้ด้วยตัวของรัฐเอง พ่อพินเกี่ยวอะไรด้วย
เกี่ยวสิ พ่อเป็นคนแก้คะแนนให้รัฐชนะสอบ
ว่าไงนะ
มีคู่แข่งได้คะแนนมากกว่ารัฐ พ่อรู้ผลก่อนพ่อก็เลยสั่งแก้คะแนน
ไม่จริงหรอ รัฐทำข้อสอบได้ รัฐสอบได้ด้วยตัวของรัฐเอง
รัฐตอบพลาดไปข้อหนึ่งคะแนนก็เลยแพ้คนที่ได้มากกว่า
ไม่จริงหรอ <laughs> เป็นไปไม่ได้
ได้สิ รัฐจำน้องแพรได้ไหม
น้องสาวพินน่ะเหรอ
ใช่ ตอนที่น้องแพรสอบเอนทรานซ์คะแนนของน้องแพรต่ำมาก พ่อสั่งแก้คะแนนจนน้องแพรสอบติด ขนาดการสอบระดับประเทศกับคนเป็นแสน พ่อยังทำได้เลย นับประสาอะไรกับการสอบชิงทุน ที่สุดท้าย ก็มีหัวกะทิรวยอยู่ไม่กี่คน
พินกุเรื่องขึ้น กล่าวว่าจะให้รัฐเนี่ยซาบซึ้งในบุญคุณของพ่อพิน แล้วก็ถือโอกาสมาทวงบุญคุณสินะ
ก็ไม่เชิง พินอยากให้รัฐรู้ รัฐได้ตรงนี้ก็เพราะพ่อพินเพราะน้ำใจของพ่อพิน น้ำใจ ที่รัฐดูแค่ว่าเป็นความขี้โกง
จุดพูดอยู่นี้เลยนะ
เอาสิ จะตบพินไม่ทันทุกวันก็เอาเลย
พินท้ารัฐเหรอ
นับว่าเป็นละครเวทีที่ส่งอารมณ์มาให้คนดูได้ดีจริงๆครับ เมื่อพูดถึงละครเวทีหลายคนอาจจะนึกถึงสี่แผ่นดิน ฟ้าจรดทราย หรือทวิภพหรืออีกหลาย ๆ เรื่องที่เกิดขึ้น แต่รู้หรือไม่ว่ามีการคาดการณ์ว่าละครเวทีมีมาตั้งแต่สมัยกรีก ซึ่งอริสโตเติลบันทึกไว้ว่าละครของกรีกเริ่มต้นขึ้นจากการกล่าวคำบูชาของเทพเจ้าไดโอนีซุสเทพเจ้าแห่งไวน์และความอุดมสมบูรณ์ ถ้าเป็นบ้านเราการแสดงละครเวทีน่าจะเข้ามาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งสมัยก่อนผู้ที่เข้ามาชมได้ต้องเป็นสังคมชั้นสูงเท่านั้น และการแสดงแบบละครเวทีเป็นศาสตร์ชั้นสูงของเมืองนอกทำให้บทประพันธ์ที่นำมาแสดงในยุคแรกๆ มักจะเป็นบทประพันธ์ดังๆ จากบรอดเวย์วรรณกรรมระดับโลกของต่างประเทศ เช่น ลาโซมอน โรมิโอแอนด์จูเลียต ดอนกิโมเต้ ต่อมาภายหลังพอเข้าสู่ยุคละครเวทีเฟื่องฟู จึงเริ่มมีการนำบทประพันธ์ของไทย มาดัดแปลงเป็นละครเวทีเช่น พันท้ายนรสิงห์ อิเหนา ผู้ชนะสิบทิศ และยุคบุกเบิกของละครเวทีตามแบบฉบับสากลในบ้านเราจะเป็นช่วงในปี 2525 ถึง 2535 นั่นเองครับ ช่วงหน้าครับยังมีละครเวทีอีกหนึ่งเรื่อง แต่เป็นหนึ่งเรื่องที่หลากหลายอารมณ์จะเป็นยังไงต้องติดตามนะครับ
ป้ายโฆษณาในโรงอาหารนะคะ ดึงดูดดีค่ะ มีป้ายขนาดใหญ่ชัดเจนดีค่ะ
ทำให้เราได้รู้ถึงสินค้าใหม่ๆอะค่ะ
สีสันมันก็แบบดึงดูดดีอะค่ะ ก็คือเหมือนแบบเห็นแล้วแบบเอ้ยต้องมองอะไรอย่างเงี้ย
ก็ภาพก็ชัดนะคะ เสียงอะไรอย่างนี้หนูก็ได้ยินนะแม้ว่าแบบคนเยอะๆในโรงอาหารก็แบบได้ยินนะคะ
มันทำให้เราได้รู้ว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆบ้าง อย่างน้อยเราก็ไม่ตกเทรนด์นะครับ มีป้ายใหญ่ๆอย่างนี้
ทำไมศิลปะต้องอยู่แต่ในกรอบ สิ่งใหม่เริ่มจากคำว่าทำไม แบรนด์วีไลท์ซุปไก่สกัด รสชาติใหม่ หอมหอม อร่อย ไลค์เลย แบรนด์วีไลท์
กิฟดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟ
ไม้หนึ่งค่ะ
5 บาท และถ้าบ่ายดื่มอีก
I've been looking for love.
ดื่มดื่มกาแฟ Coffee Plus จาก Nature Gift
ทำไมฟิสิกส์ต้องซีเรียส สิ่งใหม่เริ่มจากคำว่าทำไม แบรนด์วีไลท์ซุปไก่สกัด รสชาติใหม่ หอมหอม อร่อย ไลค์เลย แบรนด์วีไลท์
กิฟดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟ
ไม้หนึ่งค่ะ
5 บาท และถ้าบ่ายดื่มอีก
I've been looking for love.
ดื่มดื่มกาแฟ Coffee Plus จาก Nature Gift
ทำไมศิลปะต้องอยู่แต่ในกรอบ สิ่งใหม่เริ่มจากคำว่าทำไม แบรนด์วีไลท์ซุปไก่สกัด รสชาติใหม่ หอมหอม อร่อย ไลค์เลย แบรนด์วีไลท์
กิฟดื่มกาแฟเนเจอร์กิฟ
ไม้หนึ่งค่ะ
5 บาท และถ้าบ่ายดื่มอีก
I've been looking for love.
ดื่มดื่มกาแฟ Coffee Plus จาก Nature Gift